ครับ เขาวังชิงครับเขาวังชิง ตอนนี้ตอนเย็น ครับ ขับรถเครื่องขึ้นมาครับ จะได้กันทาง มันไม่ถึงกับลำบากแต่ว่า มันรถเครื่องนะครับมันบัดมังเล่นหลุมตกหลุมมังครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวจะขึ้นมานะครับให้คนในพื้นที่นะผมเน้นย้ำเลยว่าให้คนในพื้นที่ พามาดีวะนะครับเพราะว่า พอขึ้นมาเร็วทางมันมีเหยก ไล่เหยกไล่ทางนะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ลง ถ้าสนใจจริงๆ ให้ติดต่อ หน่วยงานท้องถิ่นนะครับ เทศบาลอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านได้นะครับในพื้นที่ของอำเภอคลอยโค้งครับ ให้เขาพาขึ้นมาดีวะนะครับท่านจะได้ชมวิวตอนนี้ตอนเย็นนะครับผมอยู่ตอนเย็น ก็จาง